มาเก็บเห็ดฝนตกจ้า ตกอยู่หน้าบ้านนี่แหละ เก็บเห็ดอยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคน แม่โอเห็นเห็ดหูหนูจ้า นี่จ้า นี่เนาะค่ะเนาะเห็ดหูหนูจ้ะเนาะ อันนี้ก็หากต้นอ่ามักตะคบนะจ้าไผหูจักมักตะคบเนี่ย นี่จ้าฝนตกเห็ดออกจ้า พุ่นจ้าพุ่นจ้า เนี่ยค่ะ แม่โอก็เก็บไปได้หน่อยนึงแล้วจ้ะ นี่จ้ะ <laughs> อันนี้ถึกน้ำเปื่อยแล้วจ้ะ นี่เปื่อยแล้วเนาะ อันนี้มัน มันเปื่อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ นี่แม่ออกอุ้ย อุ้ยหนามปัก ออกน้ำดินก็มีจ้า นี่จ้า มามามา นี่เนาะจ้ะเนาะ โอ้ยฝนตกปล่อยๆค่ะ นี่ เอาปาดเอาจังสิบอกเพิ่นว่า แบบนี้แล้วเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นถึกฝนจ้ะเพิ่นถึกฝน น้อยๆนึง โอ้ยฝนตกค่ะฝนตก นี่เนาะจ้ะ มาเบิ่งทางนี้บัดนี้ พู้นน่ะ เอาหลายๆได้นี่ อันนี้ต้นอัน ต้นตะคบจ้ะ นี่ค่ะ แม่โอสิฟ้าวเก็บแล้วค่ะ ฝนตกจ้า โอ้ยฝนตกพี่น้องเอ้ย มันเปื่อยแล้วก็บ่เอาแล้วเนาะจ้ะเนาะ เห็ดอื่นบ่รู้จักค่ะรู้จักแต่เห็ดหูหนูนี่แหละแม่โอก็เลย เฮ็ดบ่เป็นจ้ะแม่โอเก็บบ่เป็นจ้ะ นี่จ้ะ เนี่ยค่ะ น้ำหากไหม้จ้ะ หากไอ หากต้นตะขบค่ะ แม่โอสิเก็บไปให้น้าจ้ะ แม่โอบ่กินดอก นี่เนาะจ้ะเนาะ ฝนตกค่ะ ฝนตกหลบฝนค่ะหลบฝน จ้า คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ <laughs> มาเก็บเห็ดฝนตกจ้า ตกอยู่หน้าบ้านนี่แหละ เก็บเห็ดอยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณหลายๆ คลิปนี้แม่โอเอาไว้แค่นี้เนาะค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆด้วยจ้า เฮงๆรวยๆจ้า สวัสดีจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้า